ช่วงชีวิตมันจะมีช่วงเบื่อกันอยู่แล้วอยู่ที่เราจะผ่าน
Mm, understand something. How to
ผ่านไปด้วยกันด้วยวิธี ไหนด้วยกันมากกว่าฮะ
how to let
ครับ
boyfriend and girlfriend not boring
คือพูด ง่ายๆคือเราต้องใส่ใจกันให้มากๆเว้น
from each other.
ระยะห่างในบางช่วง
And now Sia answering them,
ในบางสเปซอะไรอย่างเงี้ยฮะ
answering her that we need to do
อ่า
ใช่เพราะว่าผม ผมเคยฟังเรื่องพ่อแม่พ่อ
we need to do some special
แม่ก็มีช่วงลูปหนึ่งที่แบบ เบื่อกัน
special things for each other
หรือในสิ่งต่างๆหรือว่า คำพูดต่างๆเราก็มีสเปซให้กันเราก็กลับมาคุยด้วย
to keep the fresh. And also
ความเข้าใจซึ่งกันและกัน ฮะ
also if we really have problem with each other,
อ่า อ่าถ้าง้อกันถ้าง้อกัน
we can we can temporarily
ถ้าง้อเหรอ
some space,
ถ้าง้อล่ะอันนี้อีกโจทย์หนึ่ง
like
เอาไอติมไป กิน
separate from each other
อ่าจริงๆว่าเนี่ย
in a short time. Then we can rethink again what we are
ได้ได้
ถ้าถ้า ง้ออะฮะ
doing and what we need to do.
ก็
Then we can come back together.
จริงๆ อ่ะคนเป็นแฟนกันเราจะรู้อยู่แล้วว่าคนนั้นเขาชอบอะไรเราก็ทำสิ่งเป็นพี่เองอ่ะพี่ชอบทำเซอร์ไพรส์อะไรที่เขาแบบว่าคาดไม่ถึง
So now he said
นึกออกไหม
he always doing some special,
เข็มเข็มขัดมันสั้นใช่ไหม
not special,
คาดไม่ถึง
surprise
<laughs> ไม่ใช่
for
นั่นแหละแล้วเราก็ละง้ออะไรอย่างเงี้
for the
ยในสิ่งที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
for the one
ครับ
uh, he loves.
อ่า
นะน้องเซนฮะ
อ่าของผมนะครับผมเริ่มเริ่มจากว่าเริ่มจากว่าเอ่อทำไงให้เราไม่เบื่อแฟนก่อนใช่ไหม
อืม
โจทย์แรกก็คือว่าทำไงให้เราไม่เบื่อแฟนเสร็จผมมองว่าจริงๆถ้ารู้สึกว่าเออมันเกิดเกิดแบบจะเบื่อหรืออะไรเงี้ยผมว่าเราน่าจะแบบหากิจกรรมทำร่วมกันเอออาจจะแบบว่าถ้าชอบถ้าชอบกินอะไรเงี้ยเออเราไปทัวร์ไปกินไปกินแบบร้านอาหารอร่อยอร่อยร่วมกันไหมอะไรเงี้ยหรือว่าหาเรื่องเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆ หรือรวมถึงบางทีบางครั้งการที่เรา
Then said his idea to keep each other not boring from each other is to
เรามาพูดถึงเรื่องราวจุด เริ่มต้นเรื่องราวในอดีตที่แบบ
invite
เฮ้ยมันเป็นสิ่งเรื่องราวที่
the lover to the
มันผ่านมาผมเชื่อว่าข้อหนึ่งของการเป็นแฟนกันแล้วมัน สำคัญคือ
restaurant to eat some good food,
เราจะมีคำว่าความผูกพันกัน ซึ่งมันเป็น story เรื่องราวที่ไม่ว่าเราจะมีแฟนมากี่คนก็แล้วแต่หรือว่าเราอนาคตเราอาจจะมีแฟนคนก็แล้วแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้กับแค่เพียงแค่
tasty food. Whatever, how many
คนคนเดียวแล้วมันไม่มีใครที่มาแทนที่คนคนนี้ได้ผมเลยมองว่าเรื่องราวพวกนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยมันจริงๆความรักอ่ะมันไม่ใช่คำว่าน่าเบื่อหรอกแต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเพราะว่าเรายังไม่เห็นว่าความรักของมันอ่ะ
boyfriend or girlfriend we have, the love never boring.
จริงๆมันมี ความสุขในตัวของมันมากแค่ไหน
Actually, we can feel the happiness during the
เราแค่เรียนรู้กับมันครับเรียนรู้ในความรักเรียนรู้ความโจทย์ต่อมาที่บอกว่าแล้วถ้าเราเราแบบว่าแฟนงอนจะทำยังไงเนี่ยแหละครับความรักมันจะนำพาไปถึงว่าเมื่องอนคุณก็จะรู้ว่าเขาชอบอะไรเขาผ่านอะไรมาแล้วเรื่องราวทั้งหมดมันก็จะบอกเองว่าวิธีการที่ทำให้เขาหายงอนทำยังไงเหมือนที่พี่ซีบอกอ่าประมาณนั้น
อืม
Mm,
ใช่
okay.
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องเซนถาม
Mm.
น้องเซนตอบ หรือยังนะว่า
Then talking a lot.
ทำยังไงไม่ให้เบื่อกันนะ
โอ้แล้วทั้งหมดเนี่ยครับคือทำไงไม่ให้เบื่อกันหมดเลย
<laughs>
พี่หยกครับ
เอาเป็นพี่หยกอ่าพี่หยก
ได้ครับได้ครับมาเลยมา
ได้ครับ
ที่ ที่ ที่บอกว่าที่รักเป็นคลับตอนนั้นซีคิดอะไรอยู่
<laughs> อ๋อฉากฉาก behind the scene ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คือพี่พี่ออฟอ่ะพูดกรอกหูผมแล้วผมเป็นคนที่ใครพูดกรอกหูผมอ่ะ
อ๋อไหนอันที่พี่บอกรักผมอะนะ
เออ
ไม่ไม่ไม่อันเนี้ยผมอะเถียงแทนพี่ออฟให้ได้เลย
อ่ะ
คือเราอะ เราอะแบบเตรียมบทกันมาอย่างดี
他们现在说到
งงมากพอเล่นไปปุ๊บทุกคนยังช็อกทั้งกองเลยพี่ซีก็พูดมาว่า
上个礼拜，
พี่ชอบเซนนะครับ
现在，嗯，
ในบทในบทมันจะมีเป็นพี่ชอบเตอร์นะ
上个礼拜的
ใช
ครับแล้ว
那个
่
แบบว่า
花絮里面，
พี่ออฟพูดแบบบ่อยๆอย่าหลุดนะชอบน้องนะแล้วก็เราก็หลุดออกมา
花絮里面，刚刚
ไม่วันนั้นพี่ออฟไม่ได้พูดเลยวันนั้นไม่ได้พูดเลยพี่พูดเองอ่ะ
李海海说错了一句，
โทษโทษโทษ
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว อ่ะถามถามพี่เชน
我喜欢
วันนั้นพี่ออฟพูดไหมพี่
钱，
พี่ไม่อยู่พี่นอนนา
然后到底是怎么回
เอาเหรอ
พี่นอนนา
事呢？
ไม่งอนนะ วันนั้นอะอยู่ๆก็พูดมาแล้วผมแล้วผมก็จำได้เหมือนกันผมอะตอนอยู่ในบทผมจะรู้สึกว่าผมคือเตอร์เลยผมจะแบบไม่ฉันไม่ได้ชื่อเตอร์ไอ้ฉันไม่ได้ชื่อเซนฉันชื่อเตอร์แล้วผมงอนด้วยนะ ในในตัวละครนั้นอยู่ๆผมก็งอนเองความรู้สึกผมขึ้นมาเลยว่างอนพูดชื่อเซนทำไมฉันคือเตอร์ฉันไม่ใช่เซน เออตอนนั้น
พี่พี่พี่เริ่มใช่เซน
ใช่ใช่ใช่ครับในตอนนั้นในตอนนั้นในตอนนั้น
那
ฮะ
นะฮะพี่พี่หยกพี่หยกไม่ได้บนอะไรไว้ใช่ไหมฮะ
他们解释的也不是很清楚，
พี่หยกบน
解释的也不是很清楚，但是，嗯，
ใช่ครับผมจำได้ว่าพี่หยกบนอะไรไว้หรือเปล่า <laughs> เลยถามคำถามนี้นี่แหละ
好像也不是剧本里面写的。
เอาจริงไม่ได้คิดบนแต่ว่าก็เคยพูดไว้ว่าทำบุญเก้าวัดทำบุญเก้าโรงพยาบาลอะไร
อ๋อล่าสุดสิบแปดวันแล้วนะครับสิบสิบแปดโรงพยาบาล
พอทำได้
<laughs> อ๋อได้ครับโอ้อนุโมทนาสาธุด้วยครับพี่หยก
สาธุครับพี่หยก
ครับ โอเคครับพี่หยกมีมีอะไรฝากถึงพวกเราสองคนอีกไหมครับ
คือเอาจริงๆ
จ้ะ
ฝากฝากเลยแต่ว่าหาถามไม่เจอแล้วเนี่ย
หาไม่เจอด้วย
หาไม่เจอแล้ว
นะฮะ ครับ
เออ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 ไม่ไม่กล้าถามของจริง
ไม่กล้าถามด้วย
<laughs> โอเคฮะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวขอบคุณมากนะครับพี่หยก
ขอบคุณมากนะครับพี่หยก
อ่าได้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 มามา
คือคือคือซีเคยงอนน้องไหม
对，如果
เคย
ซีเคยงอนน้องไหม
เคยพี่ซีเนี่ยพี่ซีเนี่ยขี้งอนมาก
到时候超话上应该会出现
<laughs> เราขี้งอนกว่าสิ
พี่ซีขี้งอนกว่าผมอีกพี่พี่ซีงอนบ่อย
中字吧？
พี่ซี
น้องครับ
到时候
พี่ซีงอน
对比我的这样的
น้องงอนผมบ่อยกว่า
同声传译要更清楚，大家到时候。
ได้นะฮะเอาเป็นว่างอนทั้งคู่แล้วกัน นะฮะ
<laughs>
ได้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  ครับผม โอเคครับพี่หยกขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราคุยกันใหม่เนาะ
โอเคครับ
ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ
ยังไม่เคยเจอเลยค่ะ
ได้ <laughs> ไปทุกงาน
ไปทุกงานยังไม่เคยเจอเลยฮะ
ต้องเจอแล้วแหละต้องเจอแล้วแหละนะฮะโอเค
ต้องเจอแล้วฮะ ช่วงนี้รักษาสุขภาพนะฮะ
ได้ได้ครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับพี่หยกฮะ
ครับ โอเค
ทำไมมันขึ้นตรงนี้ว่าหมดปลอดภัย
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะ นี่ สุด อ่าโอเคเราจะมีเราเหลือสองแผ่นสุดท้ายครับจะเป็นสายสุดท้ายแล้วของเรา
จะเป็นสายสุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะโอเค
นะครับผม
OK，现在就是留下
อ่ะตัวเลขตัวเลขพี่ซีดีกว่า
เราแบบจำจำจิ้มมะเขือปอแปะไหมเราเนี่ย
最后一个
ได้
อ่ะ
最后一个通话了，the
อ่ะ
ไป
อ่ะพี่พี่ซีพี่ซีวนไป
last the
อ่ะ
เลยเดี๋ยวผมบอกจำ
last one last
จำจี้มะเขือเปาะแปะ
จีมาเขือปอแปะพายเรืออกแอนกระท้อหน้าแว่นเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมมองมองดูหุ่นทองร้องผู้ร้องอะไรก็ไม่รู้
ผู้อ่ะ ปึ๊บ
นี่
นี่
นี่ใช่ไหมฮะอันไหนข้างบนใช่ไหม
นี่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 
โอ้จากอำนาจเจริญ
อ่าโอเค อ่าจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม
อันนี้จะเป็นสายสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะคุยกันในวันนี้นะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวจะเคอร์ฟิวนะฮะสองคนนี้จะกลับบ้านไม่ได้ <laughs> นะฮะเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน
จริงจริง
มา
อ่ามาศูนย์ ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองครับ
สามสองศูนย์
สามสองศูนย์
เจ็ดสี่สามแปด
เจ็ดสี่สามแปดนะจ๊ะ
อ่าโอเค
โอเคครับเดี๋ยวผมโทรไปนะครับรอรับสายได้เลยนะจ๊ะ
โอเคฮะ
นะฮะอันนี้แบบเหมาะกับพี่นะเนี่ยสีชมพูชมพู
对，
ที่จริงพี่ต้องสีนี้ปะ
อ่าเอาไปสีนี้ถูกแล้วพี่พี่เป็นนายเอกพี่สีนี้ถูกแล้ว
今天晚上有第十一集哦，今天晚上。
นางเอกไง
ไม่เป็นนายเอกผมเป็นพระเอกเอาเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เปิดลำโพงกันลูก เปิดลำโพง
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
พี่สุพิษณีสุพิชานีใช่ไหมครับผม
สุพิชานีครับใช่ไหมเอ่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับใช่คุณสุพิชานีหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับพี่สุพิชานีใช่ไหมฮะ
ฮัลโหลครับ
ได้ยินไหมครับ
ค่ะค่ะ
นี้โทรจากรายการเซนซีนะครับตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่นะครับผม
ค่ะ
ครับผม เป็นเป็นเป็นพี่หรือเป็นน้องผมเอ่ยคุณสุพิชานี
เป็นน้องค่ะ
เป็นน้องอ่ะน้อง
เป็นน้องเป็นน้องผมอีกอ่ะต้องเป็นน้องพี่ซีด้วย
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ ถามได้ไหมเอ่ย
อะไรนะคะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อขิมค่ะ
ขิม
ขิม
น้องขิมนะครับ
น้องขิมนะฮะ
โอเคน้องขิมน้องขิมจำได้ไหมเอ่ยว่าน้องขิมถามอะไรพี่สองคนเอาไว้
เอ่อ ถามว่า พวกพี่สองคนคิดว่า เสน่ห์ของพวกพี่สองคนคืออะไรคะแล้วก็ทำไมถึงคิดแบบนั้น
เสน่ห์ของพวกพี่สองคนคืออะไร
เสน่ห์ของ
อ่ะได้ตอบคำถามนี้ก็ได้ <laughs> จริงๆโจทย์โจทย์ของเราวันนี้ครับคือปัญหาเรื่องความรักแต่ว่าถ้าน้องถามเรื่องนี้ได้เดี๋ยวพี่จะตอบให้นะครับมาอ่ะพี่สี่
อ่ะ โอเค ได้ได้ เสน่ห์ของน้องเซนคืออะไรอะฮะกินครับ
อ๋อเราเราจะพูดเสน่ห์ซึ่งกันและกันใช่ไหม
อ่ะซึ่งกันและกันก่อน
อ่ะได้ซึ่งกันและกัน
เสน่ห์เสน่ห์ของน้องน่าจะเป็น
现在那个那个粉丝就是问
เอาสาระใช่ไหม
问
เอา
<laughs>
问他们，哎，你们觉得对方
เอาเอาสาระสาระ
เรา
的
ถ้าเสน่ห์ของน้องก็คือ
เราเป็นคนมีสาระกันหรือเปล่า
有魅力的地方在哪里？
เสน่ห์ของน้องในตัวน้องผมว่าน้องเป็นคนอัธยาศัยดี
然后李海海就说
ครับ
อัธยาศัยดีละเป็นคนที่ให้คำปรึกษาดีอัน
吃，
ครับ
นี้คือเสน่ห์ในตัวน้องฮะ
一个字吃。但现在又说，
ถ้าเอาไม่ไม่สาระคือเรื่องกินฮะน้องเป็นคนกินเก่งมากนี่คือเสน่ห์ในตัวน้องฮะคนกินโป๊ะ
啊、就是吃的很
โอเค
ตึงโป๊ะ
很会吃。
นะฮะอ่ะเสน่ห์ในตัวพี่
อ่ะ
然后呢，
พี่ซีนะครับผม
现在又说到真的就是说啊，黄明明可以给
เสน่ห์ในตัวพี่ซีผมมองว่าเป็น
给他一些
ความซื่อ
呃指导啊，或者是给给他一些
ความซื่อและความใจดีของพี่ชายผมเพราะว่า
照顾。
ทุกๆคนแบบว่าในดูมันดีแกล้งพี่ชายผมตลอดเลย
然后现在呃，黄明
นะฮะ
ตอนนี้เริ่มจะแกล้ง
在说李海海
ผมเลยมองว่าเออ
คนอื่นแล้ว
的魅力
มันเป็นมันเป็นแต่มันเป็นความน่ารักนะพี่ซีเขาก็ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธทุกคนอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นความน่ารักแต่ว่าในความน่ารักอีกข้อหนึ่งที่แบบอันนี้กับผมนะก็คือเหมือนกับว่าพี่ซีจะคอยแบบดูแลน้องอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออมันเป็นมุมมองที่แบบพี่ชายที่แบบคอยดูแลน้องอะไรเงี้ยน่ารัก
可爱啊，啊，就是说，嗯，哥哥照顾弟弟的感觉，
ประมาณนั้น นะฮะ
อืม
เอาเอา
ที่จริงน้องเขาจะถามว่าเสน่ห์ตัวตัวเราเองคืออะไรอ่ะเซนก่อนเสน่ห์ของเซนเองนี่คิดว่า
感觉非常好。
เสน่ห์ของผมเองเหรอ
然后他们现在在说
ผมมองว่า
对方的，他现在
ผมผมผม
自己说自己的魅力处，
อะไรนะฮะ แก้มเหรออ่ะแก้มก็ได้อ่ะแก้มก็ได้
เราเล่นเราเล่น
对，
แก้มก็ได้อ่ะเสน่ห์ที่แก้มแล้วกันอ่ะพี่ซีพี่ซีเสน่ห์ที่ไหน
苹果肌，苹果肌。
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆอ่ะ
เสน่ห์นะครับจริงๆผมมองว่าคำว่าเสน่ห์อ่ะมันส่วนตัวผมผมมองว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่แค่เพียงแค่รูปร่างหน้าตาหรือว่ามันมันมันจะอยู่ที่อะไรพวกนี้แต่ผมว่าผมอยู่ที่การกระทำมากกว่าผมผมมองว่าผมมีโอกาสได้ทำดีแล้วหลายๆคนหลายๆคนมาร่วมทำความดีด้วยกันผมว่าที่เป็นเสน่ห์ที่ผมรู้สึกภาคภูมิใจและอยากจะพัฒนาเรื่องเนี้ยทำให้แบบหลายๆคนมีโอกาสได้มาทำบุญกับผมหรือว่าไปทำความดีกับผมเยอะๆ
อืม น่ารักมาก
ประมาณนั้น นะจ๊ะ
เสน่ห์ของพี่ซีไม่มีค่ะน้อง <laughs> เสน่ห์ของพี่ไม่รู้ว่าเสน่ห์ของพี่คืออะไรหรอ
เอา
น้องขิมคิดว่าเสน่ห์ของพี่คืออะไร
พี่ไฟต้องพูดสิครับว่าพี่ไฟอ่ะมีเสน่ห์อะไรนะพี่ไฟ
จริงๆแต่คิดไม่ออกจริงๆถ้าถ้าปกติที่เคยเขียนไปอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นรูปสื่ออะไรได้ชัดเจนอะไรอย่างนี้อืม
อืม ชัดเจนแค่ไหน
ชัดเจนมากเลย
ยิ่งดูก็ยิ่งชัดเจนนี่แหละ
เสียงซาวดีมากครับ
ตึงตึง
อ่ะน้องขิมน้องขิมอ่ะน้องขิมว่าเสน่ห์ของตัวเองคืออะไรคะอ่ะพี่ถามกลับบ้าง
อ่ะ
คงจะเป็นความซื่อๆมั้งคะ
ความซื่อ
ซื้อเหมือนพี่เลย
เหมือนพี่ซีแหละครับพี่ซีก็เป็นคนซื่อเหมือนกันนะครับ
โดนแกล้งเหมือนกันค่ะ
โดนแกล้งเหมือนกันเฮ้ยแต่พี่พี่ซีเขาฮึดนะตอนนี้ใครแกล้งพี่ซีเขาเขาแบบฟาดกลับหมดเลยตอนเนี้ย
ว่าหนูจะเป็นฝ่ายแกล้งเพื่อนบ่อยกว่า
เอาหนูจะใส่แกล้งเพื่อนบ่อยกว่าแสดงว่าหนูไม่ซื่อแล้วแหละถ้าหนูเป็นคนแกล้งเพื่อนเนี่ยนะฮะ
อ่า อ่ะ โอเคฮะ
โอเคครับน้องขีมขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ ไหนไปจ้า
โอเคครับอ่า เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้วันนี้นี่เรามาทั้งเล่นเกมกันนะเรามาเรามาแล้วแบบว่าพูดถึงซีรีส์เราในวันนี้ที่เราจะฉาย
เรียบร้อยฮะ อืม
ใช่ไหมครับผมแล้วเราก็
บายบายอาจารย์น้องนะ ฮะ
Idol Factory Studio ผมอีกนะจ๊ะ
这电话的
นะครับ
นี่เปิดเป็นสตูดิโอเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับนี่เป็นสตูดิโอของสังกัดผมเอง <laughs>
Now the phone calling phone calling fan
อะไรเหรอ
หัวเราะน่ากลัวมาก
โอเคครับก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ทุกคนมาร่วมปรึกษาปัญหาหัวใจ
แล้ววันน้องน่ากลัวแล้วนะ ติวเตอร์หรือนักแสดงทุกคนเลย
ใช่ครับผมแล้วอย่าลืมดูเป็น
ใช่
uncut ของพวกเราที่ ไลน์ ที วีด้วยเวลาเที่ยงคืนในวันเดียวกันเลยนะครับก็คือ
Support us other
ครับ
วันนี้แหละครับ
other star
และอย่าลืมนะครับเราจะฝากแฮชแท็กกันด้วยวันนี้นะครับ
other actor.
ฮะ
ผมแฮชแท็กของพวกเราในวันนี้นะครับใครที่แคปรูปต่างๆหรืออะไรเงี้ยครับจะเอาไปลงก็ฝากทุกคนนะครับผมลงให้พวกเราด้วยแฮชแท็กนะครับปรึกษาปัญหาหัวใจ by Zense นะครับผม
หัวใจ by Sensi
Zense เหมือนเดิมครับ Z A I N T นะครับ S W E C ครับผม
สระอีครับผมแฮชแท็ก
ใช่ครับแล้ว
ปรึกษาปัญหาหัวใจ
ใช่
by Sensi นะครับย้ำอีกรอบนะฮะ
ใช่ครับผมย้ำอีกครั้งครับย้ำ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 เร็วย้ำ
แฮชแท็กฝากปรึกษาปัญหาหัวใจ by Sensi นะฮะ
โอเคครับเอาพูดไปเรื่อยๆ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 
แฮชแท็กนะฮะปรึกษาหัวใจ by Sensi นะครับผม
พูดไปเรื่อยๆครับพูดไปเรื่อยๆครับพูดไปเรื่อยๆโอเคครับ
อ่าเดี๋ยวจะพิมพ์ใต้ไลฟ์ด้วยนะฮะแฮชแท็ก
<laughs> โอเคครับวันนี้พวกเราสองคนนะ
ฝากปรึกษาหัวใจ by Sensi
To
ครับขอตัวลาไปก่อน ผมเจบายเบนซี่สวัสดีครับ
这样就结束了，
สวัสดีครับผม
บ๊ายบายครับเยี่ยม
OK，拜拜。
มาครับกินครับ
我们争取直播再见。
อย่าลืมนะครับอุดหนุนน้องนะฮะ
Bye, fan. We'll see you next time.
เยี่ย ม
อ่ะโอเคปิดไลฟ์แล้ว
ครับ เยี่ยม เราเป็นพิธีกรวันนี้แล้วพี่ตีเป็นแขกรับเชิญ
อันนี้ครั้งที่แล้วก็นั่งอ่านตรงนี้เหรอ
ใช่
แล้วดูรูปดิ
พี่เชียน save ไลฟ์ด้วยเหรอครับ
ฉันก็ปิดไลฟ์แล้วนะจ๊ะ
อ๋อโอเค
ฉันไม่ถนัดกับการไลฟ์อย่างนี้เลย
อะไรนะครับ อะไรครับ สุดยอดมาก
ปิดแล้วใช่ไหมนี่ปิดแล้วใช่ไหมพี่
ปิดแล้วปิดแล้ว
แล้วไปแล้ว ดีนะ
รู้สึกมันใช้พลังงานเยอะยังไงไม่รู้ไม่ชินอ่ะ
<laughs> อย่างนี้แหละพี่ผมไลฟ์ไปเรื่อย
เก็บของกับพี่โน่ง
ได้ครับขโมยน้ำของผมไปไหน
เอาเอาเอา sorry sorry
เดี๋ยวพี่ซีไม่มีน้ำกินอ่ะพี่ซี
อันไหนน้ำ
เป็นไงบ้าง
เกลียดเสียงตัวเองมากเลย
เอ๊ะ ทำไมนะเฮ้ยดีดีไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
ไม่อยากคิดผิดเพลงเหรอ ไม่ก็เปลี่ยน
ไม่แย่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  ไม่ต้องทำฉัน พี่ก็ชอบผม
เดี๋ยวไปคิดวีทีวีเลยจ้า
เรามีแรปใหม่ด้วยนะ
อันนี้คืออะไรพี่ นั่นเป็นรู
อะไรนะ
มีนัดโทรมาจ้า
อ๋อพี่วินัทโทรมา
บอกค่ะ ค่ะ
นี่
ใช่แล้วจ้า
ทบทวนเรื่องราวที่เคยผ่านมาเวลาเดินผ่านไปในที่ต่างๆไม่อยากทำให้ใครต้องลำบากไม่ได้วันที่
อ่า
ได้ยินจ้า
มองเที่ยวลงไปแล้วเจอด่านเอเปรียบตัวเธอเป็นหนึ่งคนสำคัญถ้าหากมีสีมันก็ต้องมีผู้กันมีวันอาทิตย์มันก็ต้องมีวันจันทร์ถึงเราสองไม่ใช่ปืนแต่ก็มีกันและกัน
เรามอง
ฮะ
เราเอาน้องไปแรป พี่เอาน้องเป็นศิลปินไหมเราไปศิลปินไหมอยู่ค่ายไหน
อะไรนะฮะ
จะเป็นไร
ศิลปินอะไรพี่
ศิลปินอะไรอยากเป็นศิลปินอะไร
ผมอยากทำเพลงที่ ไม่ใช่แค่แรปอย่างเดียวอ่ะผมอยากทำแบบว่าเป็นแบบออกแนว
คนฉันอยากเป็นสี
เขาเรียกว่าอะไรนะน่าจะเป็น ถ้าบ้านเราจะเป็นแบบ แบบแนวแบบว่า
โอเคจ้า
อ่ะพี่ฟัง
มีทั้งแรปแล้วร้องปกติอะ
เอาไปกินเอาไปกิน
จ้ะ มีเรื่องปกติ
พี่เซนผมนอนนี่เลยได้ไหม
จ้ะ ได้ได้
ได้
นอนเลยนอนเลย เย
เฮ้ย้
นอนเลย
โอ้ พี่เซนไม่แกล้งพี่
อะไรนะ
พี่ผมจะเอาน้องไปเก็บ
พี่เอาผมไปเก็บที่ไหน
เก็บในห้อง
ห้องไหน ห้องไหนจ๊ะ
อยากห้องไหนอะ
<laughs>
เฮ้ยกินไปกินมา
อร่อยใช่ไหม
หมดแล้วเนี่ย
ผมบอกแล้วอร่อยจริงๆพี่
ขอกลับบ้านบ้าง
อร่อยไหม
ได้เอาดิ
ผมอยากเห็นโลโก้มากเลย
เราอะ แบรนด์เราชื่อว่า <laughs>
เราหาอะไรกินดีไหมพี่
ใช่ จริงๆผมผมทำแบรนด์เนี่ยผมตั้งใจทำแบรนด์นี่ไม่ใช่แค่คือเราอ่ะผมผมตั้งใจว่าผมจะทำอ่ะให้กับแฟนแฟนคลับด้วยใช่ไหมให้แฟนคลับได้ได้แบบเออตอนแรกผมแบบ อยากให้แฟนคลับได้กินแล้วก็ทำแล้วก็เราจะทำเกี่ยวกับว่าช่วยช่วยเกี่ยวกับว่าชาวบ้านด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อคือจะเอาไปแจกให้เขากินแบบ
ไม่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 หมายถึงว่าจะมีเกี่ยวกับสินค้า